วัดบูรพารามเป็นวัดที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกสุดของเมืองอุบล ด้วยว่าพระอาจารย์ศรีทาชัยเสโน จากวัดศรีอุบลรัตนาราม หรือวัดศรีทอง และวัดเลียบนั้น จะมาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อยู่ที่ป่าทางทิศตะวันออกของเมืองเป็นประจำ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงต่างพระองค์ในสมัยนั้น ทรงมีศรัทธาในพระอาจารย์ศรีทาชัยเสโนมาก จึงรับสั่งให้เจ้าพนักงานของเมืองอุบลไปถางป่าออกและสร้างวัดขึ้น โดยให้นามว่าวัดบูรพาราม วัดบูรพารามจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นวัดต้นกำเนิดของสายวิปัสสนากรรมฐานแบบอีสาน ด้วยว่ามีพระอาจารย์ศรีทาชัยเสโน ผู้เป็นพระอาจารย์ของพระสงฆ์สายนี้ มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นประจำ จนมีอาจารย์และลูกศิษย์สืบทอดกันมาหลายรุ่น ได้แก่หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ขาว หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่แหวน หลวงปู่ดุล และพระอาจารย์ฟั่นอาจาโร เป็นต้น ภายในวัดมีงานสถาปัตยกรรมท้องถิ่นให้เรียนรู้ นั่นคือหอไตรคู่ ซึ่งเป็นหอไม้ทรงสูงสองหลังที่สร้างไว้คู่กัน สำหรับเก็บคัมภีร์หรือพระไตรปิฎก และมีสิมเก่าที่ยังหลงเหลือไว้ให้ศึกษางานสถาปัตยกรรมท้องถิ่น และเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อเสมือนจริงของพระอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานห้ารูปไว้ เพื่อให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ประดิษฐานอยู่ที่สิมเก่า ซึ่งเป็นฝีมือการก่อสร้างของพระอาจารย์ศรีทาชัยเสโน และหลวงปู่เสากันตสีโล รูปหล่อของบูรพาจารย์ที่สร้างขึ้น ประกอบด้วย พระอาจารย์ศรีทาชัยเสโน หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระญาณวิสิทธิ์ และพระสิทธิธรรมรังสีคัมภีร์เมธาจารย์ ศรีธรรมโร